ครับ มื้อนี้เตรียมตัวแล้วครับ สำหรับคืนนี้นะครับ จิไปกรีดยาง ลงแต่เว็นนะครับ เออ บ่เว็นเด้ ตี2 ครึ่งนะครับ มื้อนี้คือเก่า รับมีดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์น้ำคือเก่าแล้วครับ บัดนี้ก็ โอ้ ยากันยุงเด้บ่ได้ ยากันยุงนะครับเนาะ อาจจะมืดเนี่ยนะครับเด้อ ตอนนี้ตี2นะครับ กับอีก 30 นาที บ่าว.โรจก็สิเตรียมตัวไปลงสวนยางครับ กรีดยางมื้อนี้ อีกมีดหนึ่งเป็นมีดที่ 4 นะครับเนาะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเด้อ เดินรถ ยานพาหนะคู่ใจครับ คันนี้แหละครับ ไปไหนไปด้วย แต่ว่าตอนขี่ไปสวนบ่ คือสิบ่ได้เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งหรอกครับ จั่งใดก็ถ้าไปเจอกันอยู่สวนเลยๆ กันแล้วกันเนาะ ไปเพื่อนๆ ครับ ลุย นี่มีดที่4แล้วนะครับนะ มีดที่4ได้แกะเป็นลูกบอลแล้ว ต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับ บ่ได้ถ่ายตอนกรีดให้เบิ่ง เพราะว่าบ่มีอุปกรณ์มานำมื้อนี้ครับ ตี4นะครับ ตอนนี้ตี4ก็เหลืออยู่2แถว ลุยต่อครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีกอยู่แถวหนึ่งนะครับ ตอนนี้นาฬิกาก็บ่ได้เอามานำเนาะ เดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์ก็ได้ ตี5พอดีเลยครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำยางที่ไหล อันนี้จกออกแล้ว วางดีๆก่อน อันนี้คือมีดที่3อยู่ในก้อนนี้ อันนี้มีด4นะครับ ตอนกรีดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่าบรรยากาศคือขาตั้งกล้องบ่มี บ่ได้เอามา แล้วก็มาคนเดียวนะครับ กับส่วนป่ามืดๆนี่แหละ กรีดเสร็จแล้ววันนี้ก็ สิไปหยอดน้ำกรดดีครับ ย่านฝนตกหำก่อน ไปพี่น้อง ไปหยอดน้ำกรดนำบ่าว.โรจ โอ้ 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 นี่แหละครับ ทางไปไฮ่บ่าว.โรจ เป็นประมาณ โอ้ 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 <laughs> มื่น มันมื่นนะครับ มันมื่น <laughs> นี่แหละครับ นี่สวนยางก็อยู่ข้างหน้านี่แหละครับเนี่ย ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับ อาจจะสั่นนิดนึง โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางมันจืดเหลือเกินนะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นบวกน้ำนะครับ โอ้ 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 เดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับ พูดอะ มืดฟ้ามัวดินมาเบิดแล้วครับ คันบ่ฟ้าวหยอดน้ำกรดกะย่านเสียเปล่าไปนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกนะครับ แต่ตกตอนกลางวัน ตกตอนกลางวัน เมื่อคืนนี่บ่าว.โรจกรีดแล้วประมาณตี 5 ครึ่งนะครับ นี่ก็ฟ้าวมาหยอดน้ำกรดครับ หยอดกรดครับ พู้นแหละครับ ปกติก็ 9 โมง 8 โมงพู้นละ แต่ตอนนี้ 7 โมงนี่บ่ไว้ใจครับ ตอนนี้มืด เห็นบ่ครับ บรรยากาศมืด ต้องฟ้าวหยอดกรดครับ ไปเพื่อนๆ หยอดกรดกันครับ